สวัสดีครับพี่น้อง FC สุปูทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาบ้านคุณแม่อีกแล้ว วันที่มาถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวล่ะครับก็มาบ่ทันครับ <laughs> ท่านตอนไหนก็เอาตอนนั้นแหละครับตอนนี้กำลังกินข้าวครับ
ค่ะ
<laughs> ทักทายคุณแม่จักหน่อย <laughs> ครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหกินข้าวกับหยังแล้วมื้อนี้
กินข้าวกับอุ้ยหลายแนวค่ะ
หลายแนว
อืม
ไปเบิ่งใกล้ๆกันนะพี่น้อง
เมื่อใกล้ๆนี่กุ้ง
กุ้งเฮ็ดจังได๋กินนี่กุ้ง
นึ่งกันแล้วนึ่งจิ้มแจ่วนี่แหละ
โอ้ นึ่งกุ้งจิ้มแจ่ว
เนี่ยนี่แจ่ว
ครับ
อาหารเช้า
อันนี้เป็นหยังมะระ
มะละต้มมะละ
ยัดไส้
ยัดไส้
หมูสับ
หมูสับ
ใส่วุ้นเส้นบ่
วุ้นเส้น
ครับโอ้
เออ
ครบเครื่อง
แครอท
แครอท
แล้วก็ไอ
ครับผม
เห็ดหูหนู
โอ้โหครบสูตรเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าแม่ค่ะ
ต่อมาก็เป็น
นี่ผักชีนะ
ต้มปลา
ต้มปลา
ใส่ไข่ปลา
ใส่ไข่ปลา
ต้มยำเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าเนื้อพะโล้
จานนี้ก็เป็นพะโล้นะครับ3อย่าง 4อย่างโอ้สนุกกินแล้วครับ
พะโล้ จ้าสี่อย่างสี่อย่าง อันนั้นกินเหล้าเนี่ยกินได้กินดีบ่มีไปใจไปกินไปใจมาใจมันก็กินกับข้าวกินข้าวนี่
โอ้ย เสือโควิดอ้วนนี่ออกจากประตูได้บ่เนาะ
แบบนี้ ออกบ่ได้เลยค่ะ
สิอ้วนน่ะเนาะคุณแม่
นี่แหละค่ะ
เนาะ
หากินตามนี่ล่ะ
กับข้าวกับน้ำเหมือนกันหลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ
หลายแนว บ่อยู่ใกล้ทะเลแต่ว่ากินกุ้งเลยล่ะ แต่ว่ากุ้งก็บ่ตัวใหญ่หรอกค่ะ
ครับ
ตัวน้อยก็ได้หรอกเนาะ
ครับ เสิร์ฟแซ่บคุณแม่ กินไปนำก็ฟังเพลงไปนำ
แบบนี้ เพลงไปนำแม่นจ้ะ
เพลงก็บ่เพลงไผดอก เพลงเจ้าของนี่ละ บ่ร้องก็บ่ได้เดี๋ยวสิลืม
เดี๋ยวสิลืม
ฮอดมื้อออกงานร้องบ่ได้ ไอ้แขกเหลือเพิ่นเนาะครับเนาะ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ครับ
แซ่บแซ่บมามามากินกุ้งกินกุ้งก็กุ้งมันตัวใหญ่หรอกเพราะว่ามันไม่อยู่ใกล้ทะเล
แม่นครับ
มันใกล้ทะเลสิตัวใหญ่ล่ะ
ครับสวัสดีมาฮอดกะจ้อย
จอย
ซุมื้อมันมายากไปยากมายากเนาะครับเนาะ
หากินตาม
มาจากทะเลสุว่าสิมาฮอดเมืองอุบลอุบลนี่บ่อยู่ใกล้ทะเลเด้
หากินตามนี่ล่ะ
เดินทางจนจ้อยละกุ้งก็ได้
โอ้ยยามโควิดกินหยังก็ได้ดอกน้องพี่น้องเนาะ
ครับครับมีหยังก็กินนั่นล่ะคุณแม่
ยังกินนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ากุ้งกับน้ำจิ้มแซ่บเป็นหยัง
ส่ำนี้ก็รู้แล้วล่ะ เนาะ
นี่ว่าแบบ แซ่บอีหลี มาเด้อ
ธรรมดาคุณแม่เพิ่นสิกินข้าวเหนียวเด้มื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้มื้อนี้
ข้าวเจ้าเด้อเนี่ย
ก็ต้องหนักเพิ่นๆจมูกโด่ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าว
ครับครับเชิญแซ่บคุณแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็สิบ่รบกวนคุณแม่โดนเด้ครับ ใช่แล้วก็สิไปมื้อนี้บ่ได้กินข้าวนำสิไปธุระ
มากินข้าวนำกัน
ครับเอาส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ